ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกินเที่ยวเล่น channel ด้วยนะคะ
ปั้นชิมนี่ลูกอร่อยไหมลูกบอกผู้ชมด้วยอร่อยไหม เท่ากัน
อืม อร่อยใช่ได้ครับทุกคน
บรรยากาศครับ นี่ครับวันนี้มา นาครับ ต้มปลากินบรรยากาศทุ่งนาครับอ่าขึ้นมาได้ตัวหนึ่งแล้ว โอ้โหได้อีกตัวแล้วครับปลานิลใหญ่ครับ
ยอดเลยตอนนี้
อืม เอามาเก็บเก็บอีกหนึ่งแต้มครับมามาครับ
ตะไคร้ครับ
ตาข่ายอ่ามาเก็บมานี่ได้แล้วครับ
เอ้ย
ตาข่ายครับตาข่าย อืม
ปลาเล่นน้ำเพื่อก็เลย
คัดไซคัดไซ ปั้นได้เหรอ ไหน โชว์ดิโอ้ สุดยอดเลยครับปั้นกำลังจะจ่อไฟนะครับ อ่าลุย นี่หักฟืน เขาใส่อะไรก่อนใส่หญ้าก่อนไปเจนี่แล้วค่อยใส่ฟืน <laughs> เออโอเค เอาฟืนใส่เออ เรียนวิชาลูกเสือมายังนี่ โอเค นี่ครับน้องเขาปั้นมือจ่อไฟลงต่ำๆลูก อืม โอเค เอาน้ำใส่ครับ ปั้นเอาน้ำใส่ครับ โอเคครับ โอเคพอ นี่ครับพ่อครัวเราครับเอาใส่อะไรบ้าง
ใส่ตะไคร้
ตะไคร้ก่อนครับปลาอย่าเพิ่งปลาไม่ได้ทำ
เอาไว้ทีหลัง
ตะไคร้อ่า
จะตามน้ำพริก
พริกทุบนะครับนี่ครับ ไหนนะนี่พริกทุบอ่าใส่บ้านใส่ใส่ด้วยกัน
อ่าทุบ อ่า
ใส่ ไม่มีฝา
นี่ฝานะ
นี่ครับผลงาน ปลาครับแรงจานนี่นี่เตรียมรอน้ำเดือดนะครับ ใช่ไหมครับก็ปั้น รอน้ำเดือดนี่
ใส่
ร้อน
เปิดปิดขึ้น อีกนิดหนึ่งก่อน อ่ายังไม่ใส่นี่น้ำเดือดแล้วนะพอดีเลยนะ
นี่ได้น้ำเดือดนี่แหละ
แค่นั้นเอง เร็วเร็วเร็วเร่งไฟแล้ว
ตาไฟ
อืมมัน
เอาปั้นเอาใส่เบาๆนะลูก
เบาๆจุ่มวางลงวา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 งลงเลย
วางวางลงเลย แต่ไกโอ
เอ๊ะ
้
จะ
เอาแป้งใส่ไป
ใช้ยังไงลุง
อืม
เอาหางลงก่อนเด้อเนี่ย
อืม ใส่เอาเขาปั้นใส่ลูก
หางวางลง
ไม่ร้อนหรอก
เก็บมันไงเออโอ้โห
เออ เออ ความก่อนได้กินเลย
ผมไม่ความเนาะ
โอ้ปลาครับ
ฮะ
เต็มหม้อเลยครับพี่น้อง นี่
นี่ก็รอมันเดือดอีก
รอมันเดือดเอาปิดฝา
ปึ๊บ
โอเค <laughs> ฝาหม้อครับ
ทำหม้อ
ที เดือดยัง
หงายหงายอืมความนี่แก
ยังไม่เดือดเลย
โอ้
ยังไม่เดือดยังไม่เดือด
ไปแต่ไป
เอาลงต่ำได้เลยนะ อยู่ไปคืนก่อนยังไม่เดือด
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาโน่นปิดก่อน
ไม่ไม่เอาฟาร์ม
อันนี้ออกไว้มันบังลม
ออกเลยไงมัน
บางด็อก
เอาให้ลมมันนี่ลมมัน
เป็นไง อาชีพไหม
ได้ใจโทษ
เนี่ยติดเป้าเป้า
อืมโม่เอ้ย
ไง
เพื่อนไม่ใส่ให้มันลุกคุยให้มันเดือดเว้ย
เดี๋ยวเอา
อร่อยใช้ได้นะครับ
ลงมา
อะไร รอเดือดอีกรอบครับใส่ผัก ตอนนี้เป่าไฟก่อนเร่งไฟก่อนครับ มาช่วยกันโอ้เดือดเลยใส่ผัก
ยกออก
เอ
ครับ
อ
ต้นหอม เนี่ยอันนี้
ใส่ช้อนใครมาวางช้อนโทรศัพท์
นางออมครับ
ของผม
อืม
ไปวางโทรศัพท์ทำไมลูก
ของผม
ผักขะแยงใส่ไปครับนี่ หอมแน่ๆครับเตรียมปรุงแล้วก็ยกลงครับ อืม นี่ดูตัวปลานี่ ปรุงเรียบร้อยแล้วครับปลาเปื่อยแล้วแล้วยกลงยกลงพักก่อน
เปื่อยเลย อ่า
ป้านชิมนี่ลูกอร่อยไหมลูกบอกผู้ชมด้วยอร่อยไหม เป่ากัน
อืม อร่อยใช้ได้ครับทุกคน
อ่าเอายกลง
อร่อยมาก
ลุงแหวงยกลงอ่าเอาอีกอ่าพอเอายกลงพักไว้ก่อน เตรียมกินข้าวครับ อืมข้าวเที่ยง โอเค
การเอา ใบไม้มา
โอเคครับเดี๋ยวไปจัดสำรับข้าวกันครับโอเคครับ น้ำคืนน้ำคืนน้ำออก อ้าว
ไหนไหน
ปานเอ้าทุกคนไปยี่
<laughs> คนหิวเนาะ
เออ ร้อนด้วยนะ
นอนดีเนาะ
สแตนเลสเนาะ
เอาจานมา
ค่อยค่อยโอ้อะไรกินน้อง
ได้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 
เทนที่เทน้ำออกก่อน
พอ
อืม
ไม่ดอกแทนที่จะตักตัวออกก่อน
สร้างคอนเทนต์ไง
ขอนะ
เออปานไป
เอา เลยเอา
เบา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 ตักเอาตักเอาเออตักเทกแล้ว โอ
เอ้ อเห็นไหม
โอ้โอ้ปั้นอร่อยหนอปั้น
นี่คือสวยงาม สวยงามตามท้องมามามา
บรรยากาศครับ
ข้าวก่อน
เดี๋ยวให้สดแต่ละคนโชว์ครับ อือ ตั้นเขาไหมลูก
ฮะ
นี่ครับ เนื้อเน้นๆครับ
ไม่ได้ใส่ได้น้ำปลาแต่ใส่แต่เกลือ
ปลาสดๆครับ นี่ตกจากสระครับโอ้เปื่อยดีแท้
เกลือก็ได้
อืมมัน
อือหือ
ปลามันสดๆเอาลูก
ดูนี่ดูนี่ดู
เดี๋ยวเป่าเล่น
ก้าวนั่งนี่ลูก อืมจะได้รักกองมันให้มันเขาเยอะโพดกินหมดดอก เฮ้ยเป็นไงก้าว เอ้ยเอาลูกนิ้ง
เล่นเลย
เป็นไง กลมๆไหม กลมไหม
อืมอร่อย
หิวดิอ่าลุงแปงอ่าลุงแปง อืมก้อน อืมก้อนกลางเนาะ
ไปไม่หรอ
อืมนี่แล้วเอา มือ
อืม
ลุยลุยลุย
เดี๋ยวเรากินหลาย
เอ้ยได้สองตัวนะคุณเขานะ
ๆนะโอ้ยมือเลย
คุณเขาได้สองตัวนะ เออที่เอาต้มนี่นะ อืม อันนี้อันนี้ตัก
ได้ก็ใหญ่เท่าใหญ่ยันไปติดอยู่เดิมอยู่
อันนี้ลูกอ่ะ เอาบางกลาง
หรือว่ามันอยู่ไปมันปวด
ลูกกลาง
เจ็บปวดติ
ระวังกลางนะลูกเออเดี๋ยวให้ลุงแป้งมาให้ก็ได้ด้วยก็ได้ เอาเนื้อให้เขาหน่อยก็ว่า ไงเราห้องงานเราสดๆครับ
เนื้อไหนเนื้อปลานะ
ยกเลยปลา
อืม ยกหัวยกตัวไปเลย
อืม ยกไปไง
ฮะ
โอ้โห
อืม เฮ้ยเฮ้ย
ดูครับอืมนี่
อืม ไอ้เก้า <laughs> เก้าอะไรเก้ายกไปเลยเออ เฮ้ยเฮ้ย เนื้อแบบสดๆเลยนะ อืม เฮ้ยอ่ะ ลุย
สดๆจากไร่ครับ
โอ้โห หวานเนื้อ อืม เปรี้ยวไหมใส่เปรี้ยวไหม
อื
หืม
ม
อืม
ไม่มีแล้วหรอก
อืมอ่างแบงค์ผมจะภาพเนี่ย มือบางกล้องเปล่า
กดเลยนี่
ไม่กดไปแล้ว
โอ้
ฮะซูมมา นี่
เอาเอาเอาเข้าไป โอ้
ว้า วะเลย
<laughs> หวานเลยครับ
อืม
มีลูกโดดด้วยครับ
อืมให้ใส่เปรี้ยวจะหน่อยไปก็ ปลาร้าเราไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
เออ
น้ำปลาจะมีเลย
น้ำปลาก็ไม่มี
เออมีอยู่นี่มีอยู่นี่อู้พูดผิดนี่นี่นี่
นะ เอา
อืม
เปรี้ยวมีเปรี้ยวไหมล่ะ
เอาเปรี้ยวอีกนิดนึง
เราก็ไม่มีอาศัยแต่เกลือเนาะ
เนื้อแต่จะเกลือ อืม อุ้ยหมดนี่วะ
ก็น้ำ อื
อืมไหนยัง
ม
อ่ะ
กินกันเด้อครับพี่น้องมาเลยครับ
อร่อย
อืม
มามากินด้วยกันมานี่
มาเด้อปู่ย่าตายายเลย
อ้าว
ถึงลูกหลานเด้อ
โอเค ลุย